อีกด้านหนึ่งวันนี้นะครับนักข่าวก็ไปถามคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะตอนนี้ยังเป็นรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมอยู่นะอนาคตไม่ทราบนะครับแต่ตอนนี้ยังเป็นอยู่แล้วก็พูดถึงม็อบเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพอมีคนเริ่มพูดถึงว่าเอ๊ะม็อบเหมือนเขาจะเปิดช่องอยู่นะคุณภูมิธรรมอาจจะเกิดรัฐประหารซ้ำรอยในอดีตหรือไม่คุณภูมิธรรมปรากฏก็ออกมาการันตีอีกคนหนึ่งวันนี้ว่าไม่มีรัฐประหารแน่นอนนะครับใช้คำว่าพยายามให้ตายก็ไม่เกิดฮะเพราะวันนี้คุณภูมิธรรมบอกว่า เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้มีอยู่ในหัวของผู้นำเหล่าทัพเขาอยู่แล้วนะครับโดยวันนี้คุณภูมิธรรมก็ให้สัมภาษณ์ถึงการชุมนุมของกลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับบางช่วงบางตอนเนี่ยอาจจะถูกพูดถึงนะครับว่าลักษณะเหมือนกับเปิดช่องให้รัฐประหารได้เนี่ยวันนี้คุณภูมิธรรมก็บอกพยายามให้ตายมันก็ไม่เกิดหรอกบอกว่าเท่าที่ตนอยู่กระทรวงกลาโหมและได้พูดคุยกับบรรดาผู้บังคับบัญชาส่วนต่างๆท่านผู้บัญชาการ4เหล่าทัพ ยืนยันได้เลยว่าวันนี้ประเทศวิกฤตเราก็อยากจะช่วยให้ผ่านพ้นไปได้ดังนั้นเรื่องนี้เรื่องรัฐประหารนี้ไม่ได้อยู่ในความคิดของนายทหารชั้นผู้ใหญ่เลยนะครับนอกจากนี้คุณภูมิธรรมก็พูดกลับไปยังบรรดา แกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยนะฮะบอกว่าเขาก็ยังมีคดีอยู่นี่ คือจะมาหวังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อแก้ไขปัญหาคดีต่างๆมันก็ทำไม่ได้อยู่แล้วด้วยครับ
เรื่องปลุกกระแสรัฐประหารเนี่ยให้พยายามให้ตายก็ยากที่จะเกิดขึ้นเพราะนะเท่าที่ผมอยู่กระทรวงกลาโหมแล้วได้พูดคุยกับผู้บังคับบัญชาส่วนต่างๆนะครับทั้งผบ.ทั้ง4เหล่าทัพนะครับก็ยืนยันอยู่แล้วว่าวันนี้ประเทศวิกฤต ท่านก็อยากจะช่วยทำให้ประเทศมันผ่านพ้นไปได้นะครับเพราะนั้นอันเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในความคิดคำนึงถึงของนายทหารผู้ใหญ่ของเราเลย วันนี้เขาอยากให้เราแก้ปัญหาให้ได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ผมคิดว่าจริงๆก็การชุมนุมเป็นสิทธิ์ที่จะกระทำได้ภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญแต่ข้อเสนอและเนื้อหาอย่างที่ผมบอกอะไรที่เป็นข้อเสนอที่ดีเราพร้อมจะรับฟังแต่อะไรหลายอย่างถ้ามันเป็นข้อเสนอที่มันมีปัญหาต่อระบบการเมืองหรือต่อกฎหมายก็จะพิจารณาต่อไปแล้วก็ผมคิดว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่หรือกำลังจะยกระดับหรืออะไรอย่างต่างๆที่พูดมาเนี่ย มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพราะนั้น อย่ามาใช้วิธีแบบเดิมนะครับเพราะว่า จะตามไป ขัดขวางจะตามไปอะไรมันไม่ควรทำมันเคยทำมาแล้วแล้วมันเสียหายมา10 ปีแล้วนะครับตั้งแต่งบม็อบกปปส.นะครับแล้วก็หลายๆคนที่แม้กระทั่งที่อยู่ในเวทีนี่ก็ยังติด คดีอยู่
โอ้นี่นะสื่อสารกลับไปด้วยนะส่วนประเด็นที่ก็ถูกพูดถึงเหมือนกันนะครับก็คือผลนิด้าโพลเมื่อสุดสัปดาห์
โอ้โห
คะแนนนิยมของนายกแพทองธารหล่นฮวบฮาบ
ครับ
คือเป็นช่วงที่เขาทำโพลตอนคลิปเสียงออกมาวันเดียวอะปรากฏว่านี่ฮะตกไปอันดับ5เลยฮะ เรียกว่ารั้งท้ายเลยฮะ
คือ คิดดูนะว่าผลของการสำรวจเนี่ยมัน ลงแบบโอ้โหจาก 30-40% เนี่ย มันร่วงลงเหลือหน่วยเดียวคือ 9%
9.2 ใช่
เนี่ย30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยฮะ เหลือ 9.2
เนี่ยวันนี้นักข่าวก็เลยถามคุณภูมิธรรมบอกโอ้โหคะแนนนิยมจากนิด้าโพลมันออกมาอย่างเงี้ยเราจะต้องทำยังไงคุณภูมิธรรมบอกเราก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดบอกว่าผลโพลมันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วตามช่วงเวลาแต่ที่สุดแล้วประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินในวันที่มีการเลือกตั้งนั่นเองนะครับ
ครับ